ก็สวัสดีนะผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมเองครับ OverAllain นะคนดีคนเดิมเลยนะครับผมนะก็ห่างหายกันไปนานเพราะผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะฮะเพราะว่า ผมกำลังเศร้าอยู่บางเรื่องนึงนะแต่ไม่ต้องสนใจหรอกนะเพราะว่าก็ผ่านไปแล้วเนาะวันนี้ผมก็จะมา รีวิวควินเก้เฮ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ อ๋อ จำได้ละ วันนี้ผมก็จะมาบอกอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองนะผมอัปเดตใหม่ที่มันเข้ามาในเกม Ro-Ghoul นั่นเองนะผมเราบอกในแบบ Ro-Ghoul นะครับผมนะก็เป็นการอัปเดตใหม่นั่นเองก็อาจจะเห็นตรงนี้นะผมนะก็นี่ผมนะอันนี้จะเป็น ชิ้นส่วนบอสตัวใหม่นั่นเองซึ่งเราจะมาบอกที่หลังนั่นเองนะผมนะก็ นั้นผมก็จะมาบอกกันหน่อยกันตอนความจริงคลิปที่ผมก็จะมารีวิวควินเกจูโซนะแต่ อัปเดตใหม่ไงกูก็เลยรีวิวอัปเดตก่อนละกันนะ นั้นก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็เราไปดูกันไอ้นี่ก่อนแล้วกันไป ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าของ Discord ของ Ro-Ghoul นั่นเองนะผมนะก็เรามาดูได้อัปเดตใหม่แล้วละกันนะผมนะนี่ผม New Boss ใหม่นะมันชื่อว่า อะไรวะ ชิบหายแล้วกูต้องแปลกันใช่ไหมเนี่ย ไหนชื่ออะไรวะเอาญี่ปุ่นนี่แหละ การสังหารหมู่เฮ้ยแค่ชื่อภาษาชื่อแปลแม่งเท่ดีว่ะไหนไหนเราฟังหน่อยดิ ไม่ใช่นี่มันเปิดไมค์สัตว์อันนี้นี่
虐殺。
แกซักซึใช่ไหม
虐殺。
อ๋อแกกุซัซึอ๋อ ก็ ไม่รู้อ่านยังไงกูฟังอย่างเงี้ย โอเค
虐殺。
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับชื่อของมันนะก็โอเค ก็เราจะมาบอกกันเลยกันนะครับผมนะบอสตัวนี้นะผมนะต้องมีเลเวลประมาณ 1,250 ขึ้นไปนั่นเองนะผมนะก็เดี๋ยวแป๊บนึงกูเอาไปแปลดีกว่าง่ายกว่าเยอะ <laughs> ยุ่งยาก อ่ะหยิบมาแปลละโอเคนะมาเริ่มกันเลยบอสตัวใหม่นะผมนะก็ตามที่พูดไปแล้วตอนแรกนะฮะเลเวลประมาณ 1,250 นะผมนะก็ ต้องเวล 1,250 ขึ้นนะถึงจะสามารถตีได้ก็จะเหมือนเอโตะนั่นเองนะผมนะ ตัวนี้จะเกิดทุกประมาณ15นาทีนะผมนะทุก15นาทีเธอจะเกิดนั่นเองนะน่าจะเป็นเพศเมียเห็นบอกงั้น เธอจะมีทั้งหมด4หัวใจนะผมนะที่จะมีอยู่ตามที่เราสู้ให้เราให้สู้นะมันจะอยู่ตามตัวของเธอนั่นเองนะฮะผมนะให้เราจัดการเธอนะฮะผมจัดการ4หัวใจของเธอนะผมนะก็ถ้าเราจัดการได้ปุ๊บเราก็จะสามารถโจมตีโดยตรงของเธอได้นั่นเองนะครับผมนะก็ แล้วก็เธอก็สามารถเสกลูกน้องของเธอออกมาได้นั่นเองนะครับผมนะเสกมินเนี่ยนพื้นฐานนั่นเองแล้วนั้นจะมีม็อบพิเศษด้วยน่าจะใช่นะเห็นบอกแต่จะมียิ่งมีม็อบพิเศษด้วยถ้าคุณสามารถสร้างความเสียหายเยอะเนี่ยคุณก็จะได้ ชิ้นส่วนมาเยอะนั่นเองนะชิ้นส่วนหัวใจของไอ้ตัวนี้นั่นเองนะผมนะถ้าที่ผมที่อ่านให้เข้าใจนะ จะได้รับรางวัลตามที่คุณแบบอยู่ต่อสู้นะแต่ถ้าต่อสู้แบบคุณทำ damage อะไรเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะได้เยอะด้วยนั่นเองนะผมนะ ใช่ก็ตามนี้นะผมนะ แต่ อันนี้นะการที่จะตบบอสตัวนี้ได้ ผมขอย้ำนะครับว่า เซิร์ฟวีเนี่ย เอาไม่ได้ครับเซิร์ฟวีเนี่ยคือตบมันไม่ได้ครับ ตบมันไม่ได้หาอะไรครับ เนี่ย อันนี้ไม่ได้ครับผมนะไอชิ้นส่วนเนี้ยมันไม่ได้เลยครับ ก็ แนะนำครับไปเล่นเซิร์ฟออนไลน์ครับ แล้วก็ให้คนอื่นช่วย เพราะคนอื่นช่วยเยอะมากๆนะครับผมนะ ก็ จะมานี้นะผมนะ ก็เธอจะอยู่ตรงโซนนี้นะผมเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ผมนะนี่ โซนที่เธอจะเกิดนะครับนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะผมนะนี่ถ้าเราเข้าไป เธอจะอยู่ตรงแถวกลางตรงนี้นั่นเองนะผมนะ เธอจะเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะนั่นก็เรามาบอกกันก่อนเลยละกันนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้างนะครับผมนะ ก็ ตอนเราฆ่าเธอได้นะครับผมเราก็จะได้ชิ้นส่วนหัวใจนี่มาผมก็ไม่รู้ว่ามันคือหัวใจเปล่าแต่ว่าน่าจะใช่แหละกูในความคิดกูนะก็จะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณโจมตีไปนั่นเองนะครับ นะฮะผมนะการที่เราฆ่าเธอเนี่ยเราก็จะได้ค่าชื่อเสียงมานะผมนะขอย้ำนะครับว่าไม่ตายตัวนะครับผมในความคิดผมคือมันไม่ตายตัวนะครับผมนะเพราะว่ามันยังไงอะ ก็อย่างนั้นแหละตามที่คุณคิดไม่ตายตัวเพราะว่า บางคนมันได้ไม่เท่ากันไงก็แต่ว่าบางคนมันได้ประมาณ10ก็มันก็จะไม่เหมือนกัน10บางคนมันได้5อะไรเงี้ยก็เข้าใจนะอันนี้จะได้ค่าชื่อเสียงนะผมนะแล้วก็เอ้ยอันนี้มันได้ค่าได้ EXP เนี่ยอันนี้คือ EXP นะครับผมนะอันที่2คือค่าชื่อเสียง อันที่3คือตังค์นั่นเองนะครับผมก็ yes นั่นเองนะผมนะ RC ก็ RC ตามตัวเต็มตัวนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะฮะนั่นก็คือนี่ผม 25% Color Credit นั่นก็คืออะไรล่ะนั่นก็คือเหรียญเอาไว้สุ่มสีนั่นเองนี่กูชอบมากเลยสัตว์เพื่อนกูนี่น่าจะชอบน่าดูเลยแล้วก็ Max Credit อันนี้ผมไม่รู้ได้ว่าคืออะไรเพราะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ถ้าใครรู้ก็บอกได้ไอ้ Double Rate Reverse อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร 50% แต่ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกได้นั่นเองนะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะผมนะสำหรับนี่โอเคนะก็ ถ้าอยากได้ก็ต้องฆ่าแล้วเราก็แค่มา desert นะครับผมนะกดเนี่ย desert all desert ว่าอันเดียวก็ได้นะผมนะถ้า desert all ก็จะได้แบบตามนี้เดี๋ยวมันจะมีบอกนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองไปตบให้มันไปฆ่าเธอให้ดูนั่นเองนะผมนะแต่ ไม่ใช่ตอนนี้นะเรามาลองดูตอนบอสเกิดก่อนนะฮะไม่รู้ว่าเซิร์ฟ VP จะเกิดป่ะเดี๋ยวผมจะลองรอดูนะฮะสักครบ15 นาทีมาโอเคนั้นรอก่อน
A few minutes later.
หลังจากที่กูรอคอยนะผม15 นาทีนี่ผมเกิดแล้วแล้วเมื่อกี้กูยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแต่ถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้กูยืนตรงเนี้ยแม่งเสกลูกน้องมาตีกูเอ้ย นี่ครับผมก็รอแล้วนะนี่มันอยู่ตรงนู้นนะก็ กูจะเข้าไปดีไหมเออว่ะเฮียหรือกูแช่บูจูโซอยู่นี่ว่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนแป๊บนึง โอเคผมไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมนะก็จะใช้ OWL นั่นเองนะผมนะแต่ผมจะมาบอกเฉยๆแต่ไม่รู้จะตบได้เปล่าอันนี้แค่จะลองนะแต่ เดี๋ยวค่อยไปลองในเซิร์ฟออนไลน์นะผมแต่ขอลองเซิร์ฟวีก่อนว่าผมจะอยู่สู้คนเดียวไหวปะนี่ผมนะก็ที่ผมบอกว่าหัวใจทั้ง4ดวงเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะผมนะผมจะซูมเดี๋ยวผมจะซูมไปข้างหน้าดูนะนี่ผม อันนี้คือหัวใจเนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงกำแพงนะผมนะมันจะเกิดแค่ตรงนี้เท่านั้นนะไอ้บอสตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ1 2ตรงนี้นะผมนะแล้วก็ ตรงนี้อีกครับนี่ผม4 3ดิ3แล้วอันนี้ก็4นะผมนะก็ถ้าเราตบได้ปุ๊บเราก็จะสามารถไปตบตรงกลางตัวนี้ได้นะครับผมนะการที่เราตบได้ปุ๊บเราก็จะได้ชิ้นส่วนนั่นเองนั้นผมจะลองนะฮะแต่ผมขอย้ำนะครับว่าเซิร์ฟ VP เนี่ยมันไม่ได้ครับผมมันจะไม่ได้อะไรเลย หมายถึงหัวใจผมไม่รู้ว่าค่ามันได้เปล่าแต่หัวใจแน่นอนว่าไม่ได้ครับผมเพราะว่าก็อ่านมาแล้วว่ามันไม่ได้จริงๆเนาะแต่นั้นมาลองกันเลยดีกว่าแต่อาราตะไอพร้อมแป๊บหนึ่ง จึ๊บมาไอ้ มันแล้วครับผมมันเสกมาแล้ว ดูได้สู้คนเดียวจะไหวปะโอ้โหตัวอะไรเนี้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันลากกูเกมมิ่งแล้ว โอ้โห ไอสัตว์เลย เนี่ยพูดได้เลยเลยสู้คนเดียวไม่ไหวกูจริงๆนะ เดี๋ยวอีกที เดี๋ยวแบบคนอื่นเขาไม่เห็นไงไม่ชัดไงเดี๋ยวเผลอแบบไม่ชัดพอไงนะกูเอาอีกรอบมึงมา สักหน่อยกับกู มันเสกลูกน้องมาอีกแล้วชึบชึบโอ้โหกูไม่ถนัดอ่ะ มึงยังไงไอสัตว์ยังไงไอลูกน้องหน้าโง่ กูเล็งมันลากกูด้วยมันลากกูไอเชี่ย โอ้ โอเคกูว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ตามที่คุณเห็นนะครับสู้คนเดียวไม่ไหวแล้วก็ซื้อเซิร์ฟ VIP เนี่ยก็ไม่ได้ด้วยก็พูดง่ายๆคือมึงอย่าเลยนั้นก็ ตัดไปหน่อยเซิร์ฟออนไลน์กันเลยแล้วครับผมนะก็ไปกันเลยครับผมเจอกัน ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟออนไลน์กันที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็ตามที่เห็นเลยก็ไม่รู้นะครับว่า ก็มันจะพูดเลยว่าจะมีคนมาเฝ้ามาไอ้นี่กันไหมแน่นอนว่ามีเห็นไหมผมนะก็จะมีคนมายืนอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยนะผมนะก็เพื่อจะตบบอสนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครอยากจะได้บอสเนี่ยก็มาตรงนี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะขออ่านไลน์ทุกคนก่อนละกันแล้วก็รอบอสเกิดด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึง เพื่อให้คนอื่นแบบเดี๋ยวกูต้องตีต้องเดี๋ยวก็ต้องแบบเป็นพันธมิตรกับพวกเขาอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าต้องช่วยร่วมมือกันตบบอสอ่ะเนาะเอาเหี้ยเกิดพอดีเลยสัตว์ยังไงเนี่ยพี่น้อง มาจึ๊บ อึ๊บเอาไงเอ้ยจึ๊บ ดีวันที่มันเกิดพอดี เอาเล็งหัวใจแรกก่อนโอเคหัวใจสองโอเคเรียบร้อยไอ้เชี่ยกูแตก กูโดนเพื่อนลุมตบด้วย ชิบหายกูจะได้อะไรไหมเนี่ย ไม่แปลกอ่ะก็ยังไม่ได้อะไรโอ้โหเรียบร้อยมันตายแล้ว ตายแล้วผมนะก็ไอ้เชี่ยกูโดนคนอื่นตบไปหมดเลยแล้วกูอะไรทำไมวะเนี่ยนี่ผมนะก็การนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะผมนะแล้วก็จะได้ชิ้นส่วนโอ๊ยกูโดนตีแล้วก็จะมีได้หัวได้มานะผมนะก็ผมตีน้อยไปหน่อยไงก็เลยได้แค่4นะแล้วตอนเรากด research out เนี่ยก็คือการทำน่าจะทำลายมันกูไม่รู้อ่ะอันนั้นกดปุ๊บก็จะได้นี่มันนะผมนะก็จะได้ EXP นะผมนะ37 30,000เลยอันนี้สำหรับคนอื่นนะไม่เหมือนกันอันนี้รายงานก็น่าจะค่าชื่อเสียงนะอันนี้ก็ตังแล้วก็จะได้ RC ได้ Color Credit ก็ได้นั่นเองนะผมนะแล้วก็แมทเฮ้ยมึงจะตีกูทำไมเนี่ย แล้วก็จะได้นี่ผมประมาณนี้นะผมนะสำหรับ บอสตัวใหม่นั่นเองนะครับไอ้เช่นที่ตีกูแม่ง โอเคนะผมนะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับบอสตัวใหม่นะผมนะก็ผมขอแนะนำเหมือนเดิมนะผมนะว่าถ้าใครอยากจะตบบอสตัวนี้ก็มา อย่าลืมนะครับผมที่จะมาเล่นเซิร์ฟออนไลน์แล้วก็มาลืม ally กับคนอื่นนะแต่ตะกี้กูเข้ามาช้าไปหน่อยไงแล้วแบบกูไม่ได้กด ally กับเขาไงก็เลย เป็นงั้นแหละก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับบอสตัวใหม่นั่นเองนะผมนะก็ใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมนะฮะ OverAllain กันด้วยนะครับผมนะก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือเกมถัดไปที่ผมจะรีวิวนะครับผมนะบายสวัสดีครับ เย้